กตน.ขอแชร์ ราคากลางในการจัดซื้อจัดจ้างตามมาตรา 4 ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 มาตรา 4 กำหนดคำนิยาม ราคากลาง หมายถึงราคาเพื่อใช้เป็นฐานสำหรับเปรียบเทียบราคาที่ผู้ยื่นข้อเสนอได้ยื่นเสนอไว้ซึ่งสามารถจัดซื้อจัดจ้างได้จริง ซึ่งราคากลางจะถูกนำมาใช้ประกอบการทำรายงานขอซื้อขอจ้างทุกครั้งตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 ข้อ 22 104 และ 140 เพื่อใช้เป็นฐานในการเปรียบเทียบในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุหรือโครงการนั้นๆ เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปอย่างถูกต้องและเหมาะสม การอ้างอิงราคากลางหน่วยงานต้องพิจารณาข้อเท็จจริงของงานที่จะดำเนินการก่อน ว่างานนั้นเป็นงานซื้อ งานจ้าง งานบริการ งานจ้างที่ปรึกษา งานจ้างออกแบบ งานจ้างควบคุมงานก่อสร้าง งานจ้างก่อสร้างหรืองานจ้างที่มิใช่งานก่อสร้าง โดยราคากลางต้องดำเนินการตามพรบมาตรา 4 ดังนี้ วงเล็บ 1 ราคาที่ได้มาจากการคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนด วงเล็บ 2 ราคาที่ได้มาจากฐานข้อมูลราคาอ้างอิงของพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำตามม. 47 วงเล็บ 3 ราคามาตรฐานที่สำนักงบประมาณหรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนด วงเล็บ 4 ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาด วงเล็บ 5 ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งหลังสุดภายในระยะเวลา 2 ปีงบประมาณ วงเล็บ 6 ราคาอื่นใดตามหลักเกณฑ์วิธีการหรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐนั้นๆ การเลือกใช้ราคากลางตามมาตรา 4 ให้ดำเนินการดังนี้ ในกรณีที่มีราคาตามวงเล็บ 1 ให้ใช้ราคาตามวงเล็บ 1 ก่อน ในกรณีที่ไม่มีราคาตามวงเล็บ 1 แต่มีราคาตามวงเล็บ 2 หรือ 3 ให้ใช้ราคาตามวงเล็บ 2 หรือ 3 ก่อน โดยจะใช้ราคาใดตามวงเล็บ 2 หรือ 3 ให้คำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเป็นสำคัญ ในกรณีที่ไม่มีราคากลางตามวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 3 ให้ใช้ราคากลางตามวงเล็บ 4 วงเล็บ 5 หรือวงเล็บ 6 โดยจะใช้ราคาใดตามวงเล็บ 4 หรือวงเล็บ 5 หรือวงเล็บ 6 ให้คำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเป็นสำคัญ โดยวงเล็บ 1 ใช้สำหรับการคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 เป็นการคำนวณราคากลางสำหรับงานซื้องานจ้างหรืองานจ้างที่มิใช่งานก่อสร้าง และวงเล็บ 6 เป็นกรณีที่หน่วยงานกำหนดราคากลางขึ้นมาเองในภาพรวมระดับกรม โดยรายละเอียดที่มาของราคากลางในแต่ละแหล่งมีดังนี้ค่ะ วงเล็บ 1 ราคาที่ได้มาจากการคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนด ณ ปัจจุบันคณะกรรมการราคากลางออกหลักเกณฑ์เฉพาะงานก่อสร้างเท่านั้น ประกอบด้วย 1 แนวทางและวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง 2 หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร 3 หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างทางสะพานและท่อเหลี่ยม 4 หลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้างชลประทาน สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างประเภทอื่นคณะกรรมการราคากลางยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ วงเล็บ 2 ราคาที่ได้มาจากฐานข้อมูลราคาอ้างอิงของพัสดุที่กรมบัญชีกลางจัดทำตามม.47 ณ ปัจจุบันกรมบัญชีกลางได้กำหนดราคาอ้างอิงพัสดุไว้ตามหนังสือกรมบัญชีกลางว404 ลงวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 เรื่องแจ้งเวียนประกาศกรมบัญชีกลางเรื่องกำหนดราคาอ้างอิงพัสดุพุทธศักราช 2566 วงเล็บ 3 ราคามาตรฐานที่สำนักงบประมาณหรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนด เช่น 1 บัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์ของสำนักงบประมาณ 2 เกณฑ์ราคากลางและคุณลักษณะพื้นฐานครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม 3 ราคากลางยาหรือราคามาตรฐานเวชภัณฑ์ที่มิใช่ยาตามประกาศคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติของกระทรวงสาธารณสุข 4 หลักเกณฑ์ราคากลางการจ้างที่ปรึกษาของสำนักบริหารหนี้สาธารณะ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบราคาดังกล่าวได้จากเว็บไซต์ของหน่วยงานนั้นๆ วงเล็บ 4 ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาด กรณีใช้ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาดโดยสืบจากบริษัทห้างหุ้นส่วนร้านค้าหรือเว็บไซต์ ทั้งนี้การสืบราคาจากท้องตลาดต้องสืบราคาให้เหมาะสมกับขอบเขตงานหรือคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะซื้อหรือจ้างโดยสืบราคาไม่น้อยกว่า 3 ราย เว้นแต่กรณีมีน้อยกว่า 3 รายให้สืบเท่าที่มี เมื่อสืบราคาได้แล้วการใช้ราคาใดมาอ้างอิงต้องพิจารณาดังนี้ 1. กรณีจัดหาที่มีการใช้ประกาศเชิญชวนเช่นวิธี e-market วิธี e-bidding หรือวิธีสอบราคา ให้ใช้ราคาเฉลี่ยเป็นราคาอ้างอิงก่อน เว้นแต่หน่วยงานของรัฐพิจารณาแล้วเห็นว่าราคาต่ำสุดสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้ก็ให้ใช้ราคาต่ำสุดเป็นราคาอ้างอิง 2. กรณีการจัดหาที่ไม่มีการใช้ประกาศเชิญชวนเช่นวิธีคัดเลือกหรือวิธีเฉพาะเจาะจง ให้ใช้ราคาต่ำสุดเป็นราคาอ้างอิง วงเล็บ 5 ราคาที่เคยซื้อหรือจ้างครั้งหลังสุดภายในระยะเวลา 2 ปีงบประมาณ เช่นในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 หน่วยงานของรัฐจะจ้างเหมาบริการในวงเงินงบประมาณ 1 ล้านบาท สามารถใช้ราคาที่เคยจ้างเหมาบริการในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 มาอ้างอิงได้ สำหรับการอ้างอิงให้ระบุเลขที่สัญญาหรือข้อตกลงที่เคยซื้อเคยจ้างครั้งหลังสุดด้วย วงเล็บ 6 ราคาอื่นใดตามหลักเกณฑ์วิธีการหรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานของรัฐนั้นๆ เป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐกำหนดวิธีการหรือหลักเกณฑ์ในการคำนวณเพื่อให้ได้มาซึ่งราคากลางขึ้นเอง โดยประกาศใช้ในระดับกรมและใช้เป็นแนวทางเดียวกันทั้งองค์กร ข้อพึงระวัง เมื่อหน่วยงานพิจารณาแล้วว่าเป็นงานก่อสร้างก็ต้องดำเนินการเป็นงานก่อสร้างทั้งกระบวนการ โดยสามารถนำหลักเกณฑ์การกำหนดราคากลางตามมาตรา 4 วงเล็บ 1 และวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้างฉบับที่ 5 มาเป็นฐานในการคำนวณราคากลางได้ ทั้งนี้ให้พิจารณากฎหมายและระเบียบที่มีผลบังคับใช้ณเวลานั้นๆด้วย สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตาม QR Code ที่กำหนดนี้ สำหรับช่องทางการติดต่อของกตน.ดังที่ปรากฏนี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีค่ะ